น เอาทำกับข้าวเลยเด้อพี่น้องจ๋า โอ้ นี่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  เมนูวันนี้ ผัดกะเพราเด้อพี่น้อง กะเพราไก่หรือกะเพราหมูนะ
กะเพราหมูจ้ะ
ผัดกะเพราหมูเด้อ โอ้แซ่บๆหลายพี่น้องจ๋า กลิ่นหอมหุยหุยหุยขั้นแรกก็ใส่เครื่องไปก่อนเนาะ ซึ่งเครื่องทุกวันนี้มันทำง่ายเพราะว่าเราซื้อเครื่องมาจากข้างนอกไม่ต้องตำเอง อันนี้ตำเองหรือเปล่า
ตำเองจ้ะ
โอ้ตำเองตำเองก็อร่อยสิจ้า ใส่หมูเข้าไปแล้วจ้า ใส่หมูเข้าไปแล้ว เคล้าให้เกาเข้ากันเนาะทุกคน เอาเริ่มทำให้เพราะหมูนี่มันมีน้ำมันอยู่ด้วยก็เลยไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ก็ พยายามเล่นให้มัน แตกเนาะทุกคน ให้มันเจอกับความร้อนเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาเองแหละเนาะถ้าเราไม่ชอบ ในน้ำเนาะถ้าถ้าเติมน้ำหน่อยก็จะ มีน้ำแต่ว่า จะเป็นผัดแห้งหรือผัดน้ำเนี่ย
อืมคั่วแห้งก่อนจะดับคาวก่อนค่อยใส่น้ำ
อ๋อคั่วแห้งก่อนนี่ฟังดูก่อนนะ ขั้นแรกเราต้องคั่วให้แห้งก่อนเปิดไฟเบาไหมหรือยังไงหรือพอดี เอาเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนี่ เสียงดังแล้วตามใจฉันเลยดับเลย เปิดไม้ อ้าวมา พอดีไฟดับ น้ำมันก็เริ่มจะออกแล้วนะทุกคน นี่กลิ่นของความอร่อยเข้ามาแล้วอ้าวใส่เครื่องปรุงเข้าไป เครื่องปรุงมี กี่อย่างใส่ให้เบิร์ดนะ
อ๋อ
บอจังสั้น
น้อยจ้า
บอแซบ ผงแซบผงนัวก็ใส่เข้าไปโลด ใส่หลายแซบหลายพะนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย
<laughs> นี่โอ้โหเป็นตะแสบอีหลีตัวนี่ สงสัยข้าวจะเมิดเป็นหม้อแล้วผู้บ่าวเฒ่ามื้อนี้ มีแม่ครัวมาทำให้รับประทานด้วยโอ้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยพี่น้องจ๋า อ้าวน้ำลายยั่วๆเด้อน้ำลายยั่วๆจ้าทุกคน นี่ ก็ปล่อยให้น้ำมัน อ่าเริ่มจะออกก่อนเนาะทุกคน ปล่อยน้ำ ให้มันแห้งแล้วคั่วให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยเติมน้ำเนาะทุกคนเราก็จะพยายามคละเคล้ากันก่อนเด้อทุกคน ครับผม นี่ครับเดือดแล้วครับผม เติมน้ำเข้าไปหน่อยเด้อถ้าหากมันแห้งนะทุกคน แล้วค่อยใส่ใบกะเพราลงไปเนาะ เริ่มคั่วนี่เป็นคั่วแห้งเด้อทุกคน ถ้าเราอยากเติมน้ำใส่น้ำไม่อยากแห้งเราก็ใส่น้ำ ถ้าเราอยากคั่วให้แห้งๆเราก็ไม่ต้องใส่ เนาะ อ้าวใส่กะเพราลงไปแล้วครับผมเนื้อในของผัดกะเพราก็จะอยู่ที่กะเพราแหละนะครับผม ถ้าไม่ใส่กะเพราก็ไม่ใช่ผัดกะเพราเนาะอันนี้เป็นผัดกะเพราหมู แล้วก็จะหอม ที่จริงชอบผัดกะเพรากับไอ้คั่วแกงคั่วเขาเรียกแกงคั่วเนาะแต่ แต่นั่นก็จะมีน้ำหน่อยเนาะทุกคน อันนี้ไม่มีน้ำก็จะเป็นคั่วแห้งๆหรือจะเป็นผัดกะเพรานั่นแหละ นี่กลิ่นหอมชุยสำเร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน มาครับผมรับประทานด้วยกันกับผัดกะเพราหมูนะครับผมแซ่บๆจ้า